ศกร ระดับตำบลเตย ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำคำแดง หมู่ที่ ห้า ตำบลเตย อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลสองคน คือ นายชาญศักดิ์สาระ และนางสาวพุทธรักษาสิงห์ชู ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้าสกรตำบล ลิงก์ เฟซบุ๊ก ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา อินเทอร์เน็ต และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีจำนวนผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้บริการสกรตำบล มีข้อมูลบุคลากรและคณะกรรมการสกรระดับตำบล และรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วน ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบล สกรระดับตำบลเตย มีการดำเนินการรับแผนที่ได้รับจัดสรรจากสกรอำเภอม่วงสามสิบ มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล จัดโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบท และความจำเป็นของผู้เรียนผู้รับบริการ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นเสร็จตามกำหนดเวลา ปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนดโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวม สอง ภาคเรียน จำนวน สองร้อยสี่สิบสอง คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายภาคและรายสัปดาห์ จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีบันทึกการลงเวลา มีรายงานกิจกรรมกพช มีวิจัยในชั้นเรียน มีการตรวจสุขภาพผู้เรียน จำนวนผู้คาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียน ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองเก้า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง ผู้เข้าร่วมการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เป้าหมาย เก้าสิบสี่ คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยแปด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย สิบแปด คน ดำเนินการได้ ยี่สิบสี่ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สี่ คน ดำเนินการได้ หก คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่ง คน ดำเนินการได้ สอง คน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน การจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้มีการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ในตำบล ดำเนินการได้จำนวน เก้า แห่ง มีการจัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรมความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม มีการติดตามผลผู้รับบริการในแหล่งเรียนรู้ และมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆ สามารถดำเนินการได้ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นคนตรงต่อเวลาในการทำงาน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกาลเทศะ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ายึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีทักษะ เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้ มีเทคนิคการประชาสัมพันธ์ มีการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน ผู้รับบริการ ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check-in สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคงยึดหลัก ห้า ส การแสดงข้อมูลสารสนเทศ มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวก ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้เป็นจุดเช็คอิน ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities Best Practice ชื่อการติดตามช่วยเหลือนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ และยกระดับผลการเรียนของผู้เรียน นำระบบออนไลน์เข้ามาช่วยเหลือและจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการและสภาพปัญหาของผู้เรียน และมีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนร่วมจัดการเรียนรู้ ร่วมนิเทศ ประเมินผลร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ดำเนินการจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงมีภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลอง พัฒนา โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ต่อยอดในชุมชน